มาดูกันค่ะว่าเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องอะไรไพ่โอ้โหไพ่นี้กระเด็นมา <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะแต่ถ้าเขากระเด็นมาเนี่ยคือจะใช้เขาเลยแล้วจริงๆตั้งใจจะหยิบไพ่ด้วยอีกหนึ่งใบดังนั้นทั้งสองใบจะเป็นคำตอบเป็นเรื่องดีๆที่คุณกำลังจะเจอนะคะเรื่องดีๆ ท่าทางจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของแฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันเราบอกว่าเรื่องดีๆใช่ปะแต่อันนี้จริงๆมันเรื่องของกิเลสของเรื่อง การถูกรัดร้อยไปด้วยความต้องการบางอย่างที่แบบตัวเองก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้แต่ไพ่เนี่ยสองใบค่อนข้างมีความเชื่อมโยงกันแต่บอกแล้วว่าทั้งสองใบคือคำตอบดังนั้นเรื่องดีๆของคุณภายในปีนี้คือคุณน่าจะได้เจอหุ้นส่วนเจอคนรักเจอคนที่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณเจองานถูกใจเจออะไรก็ตามที่คุณแบบว่าปรารถนามานานอะแล้วคุณอยากได้สิ่งนั้นใช่ป่ะอยากเปิดร้านค้าได้มีเงินคนช่วยลงทุนอยากได้งานอันนี้ถึงเวลาแล้วที่งานนี้กำลังจะมาหาคุณไพ่โทนขาวหมดเลยนะคะดังนั้นเป็นไพ่โทนดีมีความสุขอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนดังนั้นเรื่องดีๆคุณจะแวดล้อมไปด้วยคนดีๆนับตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะขอให้คุณเองก็ทำดีด้วยเช่นกันนะสิ่งดีๆย่อมจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะแต่มองถึงเรื่องความรักน่าจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับความรักคนรักเก่ากลับคืนโสดก็มีคนรักใหม่เข้ามาคนมีความรักอยู่แล้วก็ได้แต่งงานมีความเป็นครอบครัวแต่ถ้าใครไม่อยากแต่งงานก็คือเรื่องงานเจองานถูกใจลูกค้าถูกใจกิจการถูกใจล้วนแต่เป็นเรื่องดีๆและไพ่ที่ใบที่สองจริงๆอย่างที่บอกเป็นไพ่เกี่ยวกับเนี่ยถ้างูเมื่อไหร่และไพ่ของคนเปลือยกายนี่มันก็คือแบบหมดเนื้อหมดตัวใช่ปะแต่เราพูดถึงสิ่งดีๆดังนั้นมันเป็นว่ามันก็จึงแปลว่าสิ่งใดที่คุณรักที่คุณแบบขี้เกียจมานานแสนนานเริ่มต้นทำไม่ได้สักทีไม่มีพลังใจไม่มีแรงผลักดันตอนนี้ละกิเลสคุณมาความมุ่งมั่นความปรารถนาของคุณมันพลุ่งพล่านขั้นสุดๆเลยให้ดูแป๊บหนึ่งก่อนที่ AI จะจับพุ่งพล่านสุดๆเลยทำให้คุณผูกรัดตัวเองเข้ากับมันคุณจะยอมทุกอย่างเพื่อทำให้สิ่งนั้นมันสำเร็จอย่างเช่นคุณอยากเป็นหมอดูชื่อดังคุณก็จะอ่านตำรับตำราไม่หลับไม่นอนอันไหนสำนักไหนที่เรียกว่าดีครูไหนที่เรียกว่าเก่งงานไหนที่เป็นรวมดาวหมอดูอะไรพวกนี้คุณจะยอมทุ่มสุดตัวอันนี้คือเราพูดแง่ดีนะแล้วก็ จะมีความแบบว่า ความรู้ความเชี่ยวชาญเพราะเราผูกตัวเองติดกับสิ่งที่เราชอบมันก็แปลว่าคุณจะยอมทุ่มเทหมดใจเมื่อคุณทุ่มเทสิ่งใดคุณก็ต้องได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมาคือในเมื่อคุณไม่ปล่อยงานนี้ไปคุณไม่ปล่อยความสนใจอันนี้ไม่ไปคุณก็ต้องประสบความสำเร็จได้ด้วยแรงขับดันอันแบบว่าพุ่งพล่านสุดๆยังไม่เคยมีมาก่อนหลังจากที่ขี้เกียจไม่กระตือรือร้นไม่มีแรงจูงใจคราวนี้ล่ะค่ะมันจะมีบางอย่างที่กระตุ้น สัญชาตญาณภายในของคุณน่ะให้มันตื่นให้มันลืมตาให้มันก้าวสู่ความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ คุณจะได้รับเรื่องดีๆนับตั้งแต่นี้ต่อไปคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มค่ะก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินนะคะยาวหน่อยค่ะแต่เรื่องดีๆก็ต้องอ่านเยอะๆค่ะ